จากเศรษฐกิจและค่าครองชีพในปัจจุบันที่หลายๆ อย่างมีราคาที่สูงขึ้น ถ้าหากเราไม่รู้จักปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตให้เข้ากับปัจจุบัน เห็นทีว่าต้องลำบากแน่นอน เราจึงจำเป็นต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอด การที่เราปลูกผักกินเองนั้น ก็ถือว่าเป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารที่เราสามารถทำได้ การปลูกพืชผักสวนครัวที่บ้านไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่เยอะ เราสามารถใช้พื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ โดยแม่แหม่มเองก็ใช้พื้นที่บนดาดฟ้าที่ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ใช้ประโยชน์นำกลับมาทำประโยชน์โดยการปลูกพืชผักสวนครัวเอาไว้เก็บกินเก็บใช้ในครัวเรือน และคนในครอบครัวก็สามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้ สร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้น เด็กๆชอบมากๆเลยนะคะ แจมมี่จะชอบขึ้นดาดฟ้าไปเก็บผักช่วยแม่รดน้ำพรวนดินต้นไม้ นอกจากเด็กๆจะได้รับความสนุกแล้ว ยังเป็นการออกกำลังกายไปด้วยในตัว และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้น เพราะพืชผักที่เราปลูกไว้กินเองนั้นไม่จำเป็นต้องงามมากก็ได้ เพราะเราปลูกเพื่อลดค่าใช้จ่าย ไม่ได้ปลูกเพื่อจำหน่าย ไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีใดๆ ผักที่ทุกคนเห็นอยู่แม่แหม่มไม่ได้ใช้สารเคมีหรือยาฆ่าแมลง แต่เราจะใช้แค่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำเองรดในช่วงเวลาที่เราว่างเพียงแค่นี้เราก็มีผักให้เก็บในทุกวัน แม้ว่าในเบื้องต้นเราอาจจะต้องลงทุนซื้อเมล็ดพันธุ์รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆเพื่อปลูกผักในบ้าน แต่รับรองว่าผลหลังจากนั้นจะคุ้มค่าแน่นอน เพราะนอกจากเราจะมีผักที่สดสะอาด ซึ่งเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางอาหารไว้รับประทานเอง เมื่อต้นของเขาเจริญเติบโตเต็มที่เรายังจะได้เมล็ดพันธุ์ของพืชเหล่านั้นเอาไว้ปลูกต่อได้อีก ที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นต้นของผักโขมที่เมล็ดของเขาร่วงหล่นลงดิน แล้วก็งอกต้นใหม่ขึ้นมาให้เราได้เก็บกินได้เรื่อยๆ บางครั้งเราปลูกครั้งเดียวก็สามารถเก็บกินได้ตลอด ดังนั้นการปลูกผักไว้กินเองที่บ้านจึงเป็นทางออกที่ดี และเหมาะกับยุคเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้มากๆ เพื่อนๆก็สามารถทำได้นะคะ